ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมาตัวเลขนะครับจากชุดสองตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาเป็น แนวทางนะครับ อันนี้ก็ใกล้วันที่จะเสี่ยงโชคนะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ ย่อมจะมีเข้ามีหลุดนะครับเพราะ เราก็คำนวณตามตัวเลขที่ออกมาแล้วก็เราก็เอามาคำนวณนะครับ คำนวณก็คือการคำนวณนะครับก็มีเข้าไม่หลุดนะ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ เราใช้นะครับการคำนวณนะครับเราใช้หลักร้อยนะครับบวกหน่วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แปดบวกสองนะครับเราก็ได้มาที่ศูนย์นะครับ ศูนย์แล้วก็บวกสองกลับนะครับ ศูนย์แล้วก็บวกสองคืนนะครับเราก็ได้มาที่เลขสองนะครับส่วนด้านนี้ก็ศูนย์มาก็เลขหนึ่งนะครับกันเอาไว้นะครับ เราโดยมากนะครับเราจะใช้สองตัวนะครับ ศูนย์กับสองนะครับ ศูนย์กับสองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้สองบวกแปดนะครับสองบวกแปดทุกครั้งนะครับเราก็จะบวกแปดทุกครั้งนะครับบวกแปดแล้วก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าเราก็ได้มาที่ห้าแล้วหก ห้าหกบวกนะครับเราก็ได้มาที่เลขหนึ่งนะครับเราก็ได้มาที่ศูนย์ห้า หกหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสองศูนย์สองล่างหกหกนะครับเราเข้ามาที่ศูนย์สองนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สองบวกสองนะครับก็ร้อยบวกหน่วยนะครับ คือสองบวกสองแล้วก็ได้สี่นะครับสี่มาบวกสองคืนนะครับบวกกลับหลังนะครับเราก็ได้มาที่หกนะครับ ส่วนเลขสี่นะครับ เราก็เพิ่มแต้มมาเป็นห้านะครับก็สี่มาเป็นห้าแต่อันที่จริงเราใช้สองตัวนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้หกบวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่สี่นะครับสี่บวกห้าก็ได้เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับเก้าบวกศูนย์ก็ได้มาเก้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสี่สี่หกล่างสี่สี่นะครับเราเข้ามาที่ สี่หกแล้วก็สี่สี่นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับนี่ก็เข้ามาที่หกสามนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่ เข้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่นะครับก็ศูนย์เก้านะครับหนึ่งสี่นะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เจ็ดห้านะครับแปดห้าเจ็ดห้านะครับก็เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้านะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่สี่สี่นะครับห้าสี่สี่ล่างแปดเก้านะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เก้านะครับเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเก้าล่างหกหนึ่งนะครับก็เข้ามาที่เจ็ดเก้านะครับ งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่ออกมาคือเก้าเจ็ดเก้านะครับล่างหกหนึ่งนะครับ เก้าบวกเก้านะครับเก้าบวกเก้าเราก็ได้แปดนะครับ แปดบวกเก้านะครับเราก็ได้มันได้เลขเจ็ดนะครับ ส่วนแปดนะครับเพิ่มแต้มมาเป็นเก้านะครับก็เหมือนเดิมทุกงวดนะครับเก้ามาก็เป็นศูนย์นะครับสี่มาก็เป็นห้านะครับ ส่วนด้านนี้บวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่ห้านะครับห้าบวกห้าเราก็ได้ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งบวกก็ได้หนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ ศูนย์ หก สามล่างศูนย์ เก้านะครับเราเข้ามาที่ศูนย์ เก้าเข้ามาที่ตัวกันเอาไว้นะครับ มาดูงวดนี้นะครับจะเข้ามาตัวกันหรือไม่ก็เอาไปพิจารณาดูนะครับ เราใช้นะครับ หลักร้อยนะครับคือศูนย์นะครับหลักหน่วยคือสามนะครับศูนย์ หก สามแล้วก็ใช้ศูนย์บวกสามนะครับศูนย์บวกสามแล้วก็ได้มาที่สามนะครับ สามบวกสามก็ได้หกนะครับสามเพิ่มแต้มมาเป็นสี่นะครับ หกบวกแปดคงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลขสี่นะครับสี่บวกห้าก็ได้มาที่เก้านะครับเพิ่มแต้มมาเป็นศูนย์นะครับ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าเหมือนเดิมนะครับก็ได้เลขมาเพียงสามตัวนะครับสี่ เก้า ศูนย์นะครับ จับชุดมาก็นะครับก็มีหก สี่ หก เก้า หก ศูนย์แล้วก็สาม สี่ สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับตอนนี้ก็กันเอาไว้นะครับ มาดูได้เลยกันนะครับผมได้จับชุดไว้ก็ จะเดินต่อหรือไม่ <laughs> ก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ ตามสถิติของเราก็เดินดีมาก็หลายงวดนะครับน่าจะเดินต่อนะครับ จับชุดไว้นะครับก็มีสี่ หกนะครับแล้วก็ สี่ สามนะครับเลขสี่ไม่สวยนะครับ สี่ หก สี่ สามแล้วก็เก้า หกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เก้า สามแล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ สามนะครับ ก็ มีหก สี่นะครับ ผมจับมาด้านนี้นะครับสี่ หก สี่ สามนะครับ สี่ หกแล้วก็สี่ สามนะครับแล้วก็เก้า หก นะครับ เก้า หกนะครับแล้วก็มาที่เก้า สามนะครับแล้วก็มาศูนย์ หก ศูนย์ สามนะครับก็เน้นมาที่หกชุดนะครับว่าจะ ตัวนี้ก็กันเอาไว้นะครับสี่ สี่แล้วเก้า สี่แล้วก็ศูนย์ สี่นะครับกันเอาไว้นะครับ หรือจะออกมานะครับหรือจะมาตัวนี้นะครับเราไปพิจารณาดูนะครับตามสถิติก็ น่าติดตามนะครับสูตรนี้ก็ เข้ามาก็หลายงวดนะครับ สถิติก็เดินดีมาก็รู้สึกว่านะครับหนึ่งงวดสองสามนะครับ สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้านะครับ เข้ามาแล้วเก้างวดนะครับเก้างวดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับไม่มีใครรู้ได้นะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ว่าจะเลขจะมาตัวไหนนะครับ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะครับ ตามสถิติก็ น่าติดตามนะครับส่วนนี้นะครับ เน้นออกมาคือสามกับหกนะครับตัวนี้ก็กันเอาไว้นะครับสามกับหกก็ นะครับ ดูว่ามีสามกับหกก็นะครับก็น่าติดตามนะครับก็มีสี่เก้าศูนย์นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ